สวัสดีค่ะ วันนี้จึมจึ๊ style พาทำแกงเห็ดแล้วก็กระหล่ำผัดน้ำปลานะคะ เรามาทำแกงเห็ดกันก่อน เห็ดนะคะ ประมาณ 200 กรัม แล้วก็มีพริก มีหัวหอม มีใบแมงลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำปลาร้านะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็เอาหัวหอมกับพริกเนี่ยค่ะ ที่เราตำเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปสักพักหนึ่งให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เคี่ยวจนข้นเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เปิดไฟให้แรงๆนะคะ เปิดไฟแรงใส่เห็ดลงไปให้หมด แล้วเราก็คนเห็ดให้ทั่วนะคะ ถ้าเราเห็นว่าน้ำมันน้อยเราสามารถเติมน้ำได้อีกครึ่งแก้วนะคะ แต่ปกติมันจะมีน้ำเห็ดออกมา เขาถึงเวลาเราทำนะคะ เราก็จะใช้ใส่น้ำน้อยๆไว้ก่อน รอดูว่าน้ำเห็ดมันจะออกมาแค่ไหน ถ้าน้ำเห็ดมันออกมาน้อย เราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำลงไป ให้มันแบบว่าแค่ขลุกขลิกอะค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสตามชอบเลย ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสลงไปตามที่เราชอบเลยค่ะ หลังจากที่เอาเห็ดลงไปนะคะ เราก็ต้มเห็ดอะแป๊บเดียว เพราะว่าถ้าต้มนานจะทำให้เห็ดเละไม่น่ารับประทานนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปคนๆๆสักพักหนึ่งก็ปิดไฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ หนึ่งเมนูค่ะ กะหล่ำผัดน้ำปลานะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับวิธีที่ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลายังไงให้หอมให้น่ารับประทานนะคะ ตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน อันนี้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมที่เราตำนะคะ ลงไปเจียวนะคะ พอเอากระเทียมลงไปแล้วก็คนคนคนไม่ให้กระเทียมมันไหม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลานี่ก็แล้วแต่ปริมาณของกะหล่ำปีที่เราจะผัดนะคะ อันนี้กะหล่ำปีประมาณครึ่งหัวเล็กๆ ก็น้ำปลาประมาณช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำตาล เติมผงชูรสลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ ตอนช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวจนกว่าน้ำปลาแล้วก็กระเทียมเป็นสีเหลืองนะคะ หอมเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ เราก็จะใส่กะหล่ำปีที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างไว้ ใส่ลงไปผัดค่ะ ตอนช่วงนี้ใช้ไฟกลางนะคะ เพิ่มไฟขึ้นเป็นไฟกลางแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ในขณะที่ผัดเราก็จะใช้กะหล่ำปีถูน้ำปลาที่มันอยู่กับรอบกระทะนะคะ ถูน้ำปลา เพื่อที่จะให้ตัวกะหล่ำปีซึมซับน้ำปลาที่ผัดไว้ แนะนำให้ใช้กระทะแบบนี้นะคะ มันจะได้กลิ่นไหม้ของกระทะ เวลารับประทานจะได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ากะหล่ำปีเนี่ยจะสุกนะคะ บางท่านนะคะชอบกินแบบนิ่มๆ ก็สามารถเอาไว้ได้นานขึ้น แต่ถ้าบางท่านกินกรอบๆก็เอาลงไปผัดแป๊บนึงนะคะ ก็เอายกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เพราะว่าการทำอาหารนี่ไม่มีเคล็ดลับตายตัวนะคะ อันนี้เป็น2เมนูที่ทำในวันนี้นะคะ แกงเห็ด ทำง่ายๆเลยค่ะ ผัดกะหล่ำปี ได้กับข้าว2อย่างแล้วนะคะ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ